วันนี้ผมจะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่าเพชรเหลืองหรือ Glazed Amber นะครับ ควรจะเอาไปซื้ออะไรในร้านนี้แล้วได้ประโยชน์คุ้มค่ามากที่สุด อันดับแรกผมต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้เป็นมุมมองจากผมเองที่เป็นสายเติมน้อยนะครับ ก็คือเติมแค่ แพ็ครายเดือนจำนวน สามร้อย เพชรเท่านั้นนะครับ ตัว Battle Pass ผมก็ไม่ได้เติมนะครับ ดังนั้นถ้าคุณเป็นสายเติมที่มีปริมาณเพชรมหาศาลในการจับจ่ายได้อยู่แล้วอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ไม่จำเป็นสำหรับคุณนะครับ โอเค แต่สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยแบบผมนะครับ มาดูกันว่าเจ้าเพชรเหลืองที่เราจะได้จากภารกิจต่างๆในประจำวันเนี่ย พอสมควรนะครับ ประมาณเป็นน่าจะขึ้นหลักพันแหละ ต่อวันเนี่ยควรจะไปใช้จ่ายอะไรบ้างถึงจะคุ้มค่านะครับ อ่ะ ผมขอไล่อันดับตามลำดับความสำคัญนะครับ จากน้อยสุดเลยนะ ก็อันดับแรกมันจะมีตัวที่เป็นกล่องฟรีก่อนเนี่ยคิดว่าทุกคนก็คือเปิดไปอยู่แล้วไม่ต้องใช้เพชร อ่ะถัดมาจะเป็นสัตว์ขี่นะครับ ตัวเนี้ยมันใช้แค่สองร้อยใครจะซื้อไว้สะสมก็ได้นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว ตัวที่เป็นสัตว์ขี่ตัวแกะที่ได้แจกมา มัน speed เร็วกว่านะครับ ก็ใช้ตัวนั้นไป ถัดมาจะเป็น Revive Coin อันนี้สำหรับคนที่แบบลงดันบ่อยๆ แล้วก็ใช้ตัวที่มันแจกจำกัดเวลาจนหมดแล้วนะครับ ก็สามารถมาซื้อเพิ่มเติมได้ อาจจะมีสต็อกไว้นิดนึงไว้ซื้อตัวนี้เรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ลงดันได้สะดวกขึ้น อันนี้นะครับเป็นอะไรที่ไม่น่าซื้อที่สุดก็คือเป็นจำนวนนะครับโกจำนวน ห้าหมื่น นะ ปกติทำ quest จะได้เยอะกว่าอยู่แล้ว ไม่ค่อยคุ้ม แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็น Strength Rune เนี่ยก็คือมาใช้ในการช่วยเพิ่มอัตราในการตีบวกของตัวเครื่องประดับนะครับ แต่ว่าปัจจุบันยังไม่ปรากฏว่าอัตราการตีนะครับมีแบบต่ำกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกไม่จำเป็นต้องซื้อ ตัวนี้นะครับเป็นตั๋ว ใช้ในการสุ่มสัตว์นะครับ อันเนี้ยมันเป็นกาชา เพราะฉะนั้นก็คือต่อให้คุณซื้อไปสักร้อยใบ มันก็ไม่ได้การันตีว่าค่าพลังคุณจะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าไม่ได้สัตว์ระดับ A นะครับ หรือระดับ S ตัวนี้ จะเป็นกล่องตัวที่เป็น Dragon Jewel นะครับ เป็นน่าจะเป็นสิ่งที่คนแนะนำให้ซื้อกันมากที่สุดแน่นอนว่ามันช่วยเพิ่มค่าพลังแบบตรงๆเลยนะครับ ยิ่งมีมากก็จะไอตัวอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมีค่าสถานะที่เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าในมุมมองผมอะกล่องนี้เป็นกล่องที่คุณสามารถได้รับไอเทมชิ้นนี้ในการทำภารกิจประจำวันน่ะเป็นหลักสิบ สิบกว่ากล่องขึ้นไปได้อยู่แล้วนะครับ ก็คืออาจจะไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้น ถ้าเกิดคุณมีเพชรเหลืองเพชรฟ้าไม่ได้เยอะมากนะ เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้คือกลางๆนะครับ จะเลือกหรือไม่ก็ได้ อ่ะแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็น อ่านี้ก่อนตำราที่ใช้ในการ เพิ่มระดับ skill ของสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่เป็นแบบกดใช้ ซึ่งมันจะสุ่มตั้งแต่ระดับกากสุดเลยนะ ก็คือเป็นสีเขียวสีฟ้า สีทอง แล้วก็สีม่วง ซึ่งได้ยากมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ skill ตัวนี้นอกจากจะสุ่มออกมาได้ระดับสูงยากแล้วนะครับ ตัว skill ที่มันอัปเกรดขั้นน่ะ ต่อให้ระดับ A นะครับ มันก็เพิ่ม damage ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสัตว์เลี้ยง แถมพวก skill หลักๆที่เป็นพวกการ support เพิ่มโจมตีลดป้องกันอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้เพิ่มสูงมาก เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องสุ่มในช่วงแรกเช่นกัน เอาละมาถึงตัวไฮไลท์นะครับ ตัวนี้ที่ผมแนะนำให้เปิดมากที่สุดนะครับ ก็คือจะเป็นตำรา ทั่วไปในการสุ่มสกิลซึ่งจะเป็นสกิล passive นะครับติดตัวจำนวน สิบเอ็ด สกิลที่ใช้ในการ set up ให้กับตัวสัตว์เลี้ยงนะครับอันตัวตัวนี้ผมแนะนำมากที่สุดเลยนะว่าควรจะนำมาซื้อในแต่ละวันจะจำกัดอยู่ที่ สิบ อันนะครับเพราะฉะนั้นผมจะซื้อให้ดูเลยนะว่ามันใช้ประโยชน์ยังไงบ้าง นะครับเปิดมานะครับ ก็จะได้สกิลตามนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปอธิบายรายละเอียดอีกครั้งว่าทำไมจึงจำเป็นต้องนำมาซื้ออันนี้มากที่สุดนะครับ ตัวสกิลติดตัวตัวนี้นะครับจะเป็นถ้าเกิดเราเปิดเข้ามาแล้วมันจะอัปเกรดระดับขึ้นไปเรื่อยๆก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด สกิลตามที่บอกเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพสกิลก่อนนะ เขาจะเป็นตามนี้นะครับที่ผมแนะนำนะเขาจะมีสกิลหลักก็จะเป็นตัวนี้นะครับเพิ่มเป็นทั้งหมดเป็น passive นะคือติดตัวเพิ่มค่าพลัง ulti ตัวนี้จะเพิ่มค่า power นะครับหรือ strength นั่นแหละ ยี่สิบ แต้ม อ่ะจริงๆมันคือมาตามระดับแรกอันนี้เลเวลสองแล้วก็คือตั้งต้นเป็น สิบ แต้มนะครับแล้วก็มี int สิบ มี เอ จี ไอ สิบ นะครับ อ่ะถัดมาจะเป็น เพิ่ม attack นะครับ ห้าสิบ ในเลเวลหนึ่งแล้วก็อันนี้เพิ่ม defense นะครับรู้สึกว่าเลเวลหนึ่งจะเป็น ยี่สิบห้า แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะสกิลสำคัญคือสกิลนี้เลยนะกู้คืน เอช พี จะทำการเพิ่มมันก็คือสรุปง่ายๆมันคือ auto heal นั่นแหละทำการฟื้น เอช พี นะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับค่า เอช พี Max นะทุกห้าวินาทีตัวนี้สำคัญมากๆเมื่อคุณติดตั้งปุ๊บเนี่ย เอช พี มันจะ heal อัตโนมัตินะครับทั้งในเมืองในระหว่างลุย dungeon ทุกอย่างเลยมันเหมือนกับว่าคุณกดใช้ตัวที่เป็นยาเด้งเลือดอะตลอดเวลาเลยนะครับ เนี่ยมันค่อนข้างจะคุ้มค่ามากนะตัวนี้เพราะว่าอาจจะไม่ทำให้ลดภาระของตัวพระไปได้พอสมควรเลยนะครับ อ่ะถัดมาก็จะเป็นเพิ่มอัตราอัตราคียี่สิบนะครับแล้วก็อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคือทุกครั้งที่โจมตีจะทำการติดพิษให้กับศัตรูนั่นเองนะครับเป็นสกิลเสริมที่ damage ไม่ได้สูงมากนะ แล้วก็สองอันนี้นะครับผมแนะนำว่าไม่ควรจะใช้ในช่วงแรกก็คือเพิ่ม Defense เหมือนกันกับเพิ่ม Attack เหมือนกันนะครับแต่ว่าเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์คือ Defense ศูนย์จุดหนึ่ง กับ Attack Power รู้สึกว่าเลเวลแรกจะเป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมนำไปลองแล้วมันต้องมีค่า Status Attack กับ Defense สูงมากๆนะครับถึงประมาณหลักหมื่นถึงจะเพิ่มขึ้นมาแบบหลักสิบหลักร้อยอ่ะถ้าเทียบกันแล้วไปใส่สองอันแรกที่มันเป็นเพิ่มค่าตายตัวตนสองสองอันนี้จะคุ้มกว่านะครับสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้สุ่ม สร้าง damage เพิ่มเติมนะครับ ในบรรดาทั้งหมดที่ผมแนะนำนะก็ให้เริ่มมาจากอันนี้ก่อนว่าตามที่ผมเคยอธิบายไปว่า status หลักของแต่ละอาชีพคืออะไรถ้าของคุณคือ Strength ก็อัพก็ติดตั้ง Strength Int เอ จี ไอ ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็มี Attack เป็นค่าคงที่ Defense ค่าคงที่แล้วก็ Auto Heal นะครับของผมเองก็ติดตั้งตามนี้นะก็จะมีตัว เพิ่มค่า strength นะครับ มี Attack Percent ไอ้ไม่ใช่ Attack ค่าคงที่ Defense ค่าคงที่ แล้วก็ Auto Heal นะครับ ซึ่งสำคัญมากนะ ในระดับ เอช พี ประมาณแสนหนึ่งอาจจะ Auto Heal ต่อ ห้า วินาทีประมาณ สองร้อย นะครับ ซึ่งใช้งานได้ดีมากๆ อันนี้สำคัญสุดๆนะครับ หาที่ไหนไม่ได้เลย ตัวนี้มาจะอัพควบคู่ไปกับ Dragon Jewel นะครับ ที่สามารถได้รับในภารกิจทั่วไปอยู่แล้ว คุณควรจะ balance นะครับในการอัพทั้งสองด้านให้มันโดดเด่นทั้งสองด้านเลย Dragon Jewel ก็ขึ้นไป skill Active เอ้ย Passive พวกนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ดี อัพไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับการใช้เพชรเหลืองให้คุ้มค่าที่สุดสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ